อะไร
อะไร
อยากซื้อเสื้อจะอยากดูเสื้อ
แม่จะใส่เองเหรอ
ใส่ไปทำงานใช่ นู่นข้างในข้างใน
เราก็เดินทางมาถึงวัดหลวงพ่อโตนะบางพลี ก็เป็นตลาดนัดมีเสาร์อาทิตย์นึกว่าจะไม่มีอะไรแล้วเห็นก็มีทุกเสาร์อาทิตย์เลยเนี่ย ริมน้ำนะ คลองบางพลีที่เขามาโยนบัวกัน ปลาเต็มเลย
เป็นยำ
องค์เล็กนี่ 7,500 นะส่วนมากองค์นี้ 7,500 องค์ใหญ่นะ 25,000 หลวงพ่อโต มีโอกาสก็จะมา อัญเชิญไปบูชาที่บ้านนะครับ แม่ทิพย์ก็จะมีความสุขเมื่อเจอพระบูชา
องค์นี้
10,000อ๋อเอานี่องค์เล็กกว่า อ๋อองค์นี้10,000โอเค อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรวมนะอันนี้พระอุโบสถของ หลวงพ่อโต อันศักดิ์สิทธิ์ พระพี่น้อง5พระองค์ คนมาไม่ขาดสายนะวัดนี้ เหมือนวัดหลวงพ่อโสธรเลยเป็นพระพี่น้องกับหลวงพ่อโสธรนะ
อยู่ร่มเย็นเป็นสุขภายในครอบครัวทำให้มีสง่าราศี มีคนรักและมีพลังที่ดีในบ้าน
เดี๋ยวเราจะกราบบูชานะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เขาให้มาจุดธูปเทียนได้นะเข้าไปในวัดอุโบสถไม่ได้
มาสู่ชีวิตทำให้ชีวิตของท่านมี
เราเข้ามาบริเวณด้านในพระอุโบสถหลวงพ่อโตแล้วนะครับ องค์หลวงพ่อโตอยู่ด้านหลังนู่นเลย เดี๋ยวเราจะไปปิดทองกัน เอ้าแม่ไม่ขึ้นมานู่นก่อน แต่ก้นบาทเลยเหรอ
เออ
ก็จะเดินขึ้นสูงๆเลยนะ ฮะ ได้ยัง นี่ สมัยก่อนเรามามันเหมือนสูงมากเลย ตอนนี้เหมือนไม่สูงนะ พี่จีเขาชอบดูนะเนี่ย เธอชอบมากๆไอ้จิตรกรรมฝาผนังเนี่ยพุทธประวัติเนี่ย แต่ก่อนเหมือนว่าปีนขึ้นไปสูงนะ ทำไมตอนนี้เหมือนว่าปีนท่านไม่สูงเรื่องมีการปรับลงหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ
ข้างบนด้วย ทั้ง ปัจจุบันนี้และอนาคตกาลทั้งชาตินี้และชาติหน้าขอให้พระข้าพเจ้า ไม่ขาดซึ่งปัจจัยสี่ แก้วแหวนเงินทอง ขอให้ครบถ้วนบริบูรณ์
สาธุ ห่มผ้าไตร
ขอพรพระพุทธรูปปางต่างๆ
ในวิหารเก่านะ มีพระอยู่เต็มเลย โอ้งดงามจริงๆเลย
ขอพรให้ประสบความสำเร็จด้านการเงินมีเงินเข้ากระเป๋าไม่ขาดช่วยปัดเป่าเคราะห์โศกให้หมดสิ้นไปยาว ทำบุญปิดสังกระจายขอพรสามประเนผู้ใหญ่รักและเมตตา
นะโกยะถามณิโช ติโกยะวาวิวาวานานไปยันตาน ทานทานที่เป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุ
วัดพัฒนาคนพัฒนามาแล้วสบายใจ ยืนชิดติดโถโก้สมาร์ท ห้องน้ำสะอาดนะ ห้องน้ำไฮเทคใครใครมาก็มาเช็คอินกันแปลกไหม ปกติห้องน้ำเป็นสิ่งน่ารังเกียจนะนี่ติดแอร์กลิ่นหอม คนถ่ายรูปกันทำความสะอาดแม่บ้านทำความสะอาดตลอดนะ นี่คือการพัฒนาของวัดที่จะทำให้คนเข้ามาทำบุญ
แข็งแรงกระเบื้อง16เจ้าภาพ16ท่านนะ ภาพ16ท่านไม่หมดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อ จุดแรกเงินอยู่ตรงนี้นะครับจุดแลกเงินมาตรงนี้นะ
มีหมูเด้งด้วย
เดินมาแลกตรงนี้แบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์พันเดินมาแลก
เบาค่ะ
เฮ้ยเหมือนทะเลสาบเลยนะมิชิแกนนะอยู่ที่มิชิแกนนะ เคยอยู่อเมริกามา นี่เป็นถนนเลียบคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะสวยมอไซค์มาเช้าๆเย็นๆเนี่ยสวย มันที่น้ำมันเยอะนะ สวยงามพาแม่ทิพย์มานั่งรถ เราก็เดินทางมาถึงสถานตากอากาศบางปูกันแล้วนะครับ นี่เราเดินทางมาถึงสถานตากอากาศบางปูนะ ยังไม่ไปดูนกเลย หิวกันอีกแล้ว เอาส้มตำแล้วก็ตามสั่งนะ ร้านค้าอยู่ด้านหน้านี่แหละ นี่มื้ออะไรเนี่ย มื้อเที่ยงแต่กินตอนบ่ายนะ มันได้มันมื้อเช้าโอเค เอาเบาๆนะ ของกินตรงทางเข้านี่เยอะดีนะแล้วก็อร่อยดูน่ากินด้วยนะ อร่อยกว่าตลาดบางที่ เมื่อกี้แม่ที่ไปซื้อหมึกย่างตรงนู้น หมึกย่างน้ำจิ้มอร่อยแล้วก็ดูดีกว่าตลาดนัดบางที่ นี่เราขึ้นรถสำล้อนะจ๊ะ เมื่อกี้เรามาสำล้อนะฮะสำล้อรับส่งสะดวกเลย เอาละ นกมันยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นี่ นะบรรยากาศนะชายทะเล สบายสบาย นกยังไม่เยอะเท่าไหร่หรือว่านกมันหลบแดด <laughs> ศาลาสุขใจ ยังไม่เยอะนะ รู้สึกว่ายังไม่เยอะ มันเป็นเหมือนลูกนกอ่ะ เห็นที่เขาเคยบอกว่ามันอยู่เลยบางปูไป มันเป็นอีกพันหนึ่ง มันเป็นอีกพันหนึ่งของนกนางนวลนี่แหละ แต่มันมาไม่ได้มาจากไซบีเรียนะมันมาจาก อะไรสักที่หนึ่งเลย มันมาอยู่ก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำเนี่ยมันเป็นนกตัวเล็กๆเนี่ย เหมือนลูกนกแต่มันไม่ใหญ่ อ๋อไอ้พวกตัวใหญ่อยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งขวาไอ้พวกตัวใหญ่ เมื่อกี้ไอ้ตัวเล็กอยู่ฝั่งโน้นโอ้แบ่งเป็นโซนด้วยนะ ก็บรรยากาศก็ บ่าย 2 โมงกว่าๆนะ มันก็คงจะไม่มีใครมาเดินนะนกมันคงจะร้อน <laughs> ไม่ค่อยจะบินมากินกัน มันก็อยู่ในน้ำกัน แต่เย็นเนี่ยคนจะเต็มพื้นที่เลยนะ อันนี้มาตอนสายไงตอนบ่ายๆมันร้อนเนี่ย แต่เราก็ถือว่ามาเดินเล่นลมมันเย็นเนี่ยมันก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากมาย ก็ถือว่า เริ่มต้นนะมันเริ่มมากัน มันยังไม่คุ้นกับคนนะคือถ้ามันอยู่เก่าๆแล้วเนี่ยมันบินใส่คนเลยนี่มันเหมือนมันอายมันไม่กล้ามาแค่ไม่กล้ามาใกล้คนนะ ไอตัวนี้ไม่กลัว ใบไม้เขาเป็นสีน้ำตาลนะ ต้นไม้ป่าชายเลนเนี่ย น้ำก็เป็นสีน้ำตาล ตัดกับสีฟ้าสวยงามเชียวเหมือนเราอยู่ญี่ปุ่นเลยเนี่ย โอ้สุดยอด สวยนะ ธนาคารที่จะขายพวกอาหารนะ แต่ก่อนก็เป็นเพิงหมาแหงนแบบเป็นผ้าใบอันนี้ก็ทำดีแล้วสวยงามเลย ทำดีมีดีไซน์ตรงนั้นมี prop ให้คนนั่งถ่ายด้วย โอ้พัฒนาไปเยอะเลยนะ สวยงามสวยงาม แดดดีสีไม่ตก โอ้ป่าโกงกางเหมือนกับ เหมือนแห้งนะ ใบผลิออกหมดมันหน้าหนาวอะไร เป็นภาพศิลป์ในภาพอาร์ตเลยนะปกติมันจะเขียว เหมือนเราดูหลอดลิงเลย มีรถสองแถวด้วยนะ ใครไม่ได้มามีรถส่วนตัวมาก็มาได้สบายเลย ขากลับเราก็ไม่ได้จะอาศัยรถสำล้อของที่นี่นะ เราก็เดินออกมาเรื่อยๆเนี่ยของกินนะอร่อยนะของกินน่ากินใช้ได้ใช้ได้ ไม่ได้ของกินแย่เหมือนงานวัดบางงานนะ ก็มากลับวกมาเรื่องกินอีกแล้วอันนี้เราก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้ว ก็เป็นทริปสั้นๆที่เราเอารถ ออกมาวอร์มบริหารร่างกายนะชาร์จแบต เมื่อคราวที่แล้วนะ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยสตาร์ทหน่วงนานมากเลยเหมือนจะไม่ติดนะเพราะว่าแบตเตอรี่ไม่ได้ชาร์จนะไม่ได้ขับเป็นเดือนนะทุกคนไม่ได้ใช้รถเก๋งนะแล้วเสาร์ที่ก็ต้องพามันออกมาบริหารหน่อย มันจะได้อยู่กับเราเป็นนานๆโอเคเจอกันใหม่ทริปหน้าคราวนี้ก็ทริปนี้ก็สวัสดีนะครับ